สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Strong Khonwan รายการของเรานั้นจะพาท่านไปพบกับคนต้นแบบ ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน เสียสละทำงานเพื่อสังคม โดยมีแนวความคิดในแนวทางของความพอเพียง วันนี้เราอยู่ที่ ตำบลปางสวรรค์อำเภอชุมตะบงจังหวัดนครสวรรค์ คนต้นแบบที่เราจะให้คุณผู้ชมได้รับชมต่อไปนั้นจะเป็นใคร เชิญพบกับเขาได้เลยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับผมนายสุนทรรอดพุ่ม ประธานรสทปตำบลปางสวรรค์ครับ
คำว่าลสทปเนี่ยมันย่อมาจากอะไรครับ
เต็มเลยก็คือราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าครับ
ความ เป็นมาเป็นไป ขององค์กรเนี้ย ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
เกิดขึ้นจากพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ซึ่งให้ไว้เมื่อตอน เสด็จไปเยี่ยมราษฎรที่ ตำหนักภูพานแล้วก็เลยให้พระราชสาวนีไว้ก็ให้ทาง ทางกองทัพ ทางกรมป่าไม้มาตั้งองค์ กลุ่มตั้งองค์กร ให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบๆป่า ให้เป็น เป็นองค์กรเป็นเป็นกลุ่มราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเพื่อไว้ดูแล ปกป้องผืนป่า รอบๆหมู่บ้าน เราก็มาคุยกันในกลุ่มแล้วก็มีคณะกรรมการมีอะไร อ่าตอนนั้นก็เราเริ่มต้นเลยสิบสองสิงหา วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ
วันแม่
วันแม่ในสมัยนั้นเราก็มาตกลงกันในกลุ่มกันอ่าเราเรามาชวนกันเราจะทำอะไรกัน
อะไรบ้างที่เป็นผลงานของหน่วยงานเราที่ทำแล้วชาวบ้านได้เห็นประจักษ์เลยว่านี่คือผลงานที่เด่นที่สุดสักหนึ่งสองสามผลงาน
ก็ เริ่มจากป่าแม่กระทู้เนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นเขาหัวโล้นซึ่ง
เป็น ไม่มีต้นไม้เลย
แทบไม่มีเลยเป็นป่าที่ตายไปแล้วอ่ะเป็นภูเขาที่ตายแล้ว
แทบไม่มีเลย อ๋อก็คือ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่
อ่าลองอธิบายให้ผมฟังนิดหนึ่ง
ก็จากไม่มีต้นไม้
ครับ
จนมามีต้นไม้จากภูเขาหัวโล้นก็เป็นภูเขาที่เขียวขจี
เราทำยังไงครับ
ก็เราก็ เริ่มเลยปลูกป่า อ่าป้องกัน
ครับ
มีการ คือซึ่งเมื่อก่อนพอหน้าแล้งเนี่ยภูเขาเนี่ยจะเกิดไฟไหม้หนึ่งเกิดจากการ ประมาทเลินเล่อ
ครับ
จากที่ อ่าชาวบ้านที่ทำกินอยู่รอบเขา
อ่า
อ่าเขาก็จะจุดไฟละลาม
ครับ
คือเขาจะจะไม่ใส่ใจคือจุดแล้วก็คือแล้วไม่มีการทำแนวกันไฟไม่มีการระวังอยากไหม้ก็ไหม้
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็มีการ ทำแนวกันไฟมีการลาดตระเวนลาดตระเวนในการ ป้องกันการลักลอบตัดไม้ที่มันยังมีหลงเหลืออยู่ซึ่งเป็นไม้ใหญ่บางต้น ลาดตระเวนการเกิดไฟป่า
ครับ
อ่านั้นในฤดูแล้งพอเริ่มดูฝนแล้วก็กิจกรรมต่อไปเราก็มาทำฝาย ทำฝาย
แนวความคิดของการทำฝายเนี่ยเริ่มต้นจากจากจุดไหน
จากจุดที่เราคือเรามองแล้วว่าภูเขาเนี่ย มันขาดความชุ่มชื้น
ครับ
มันทำให้เกิดไฟป่าง่ายขึ้น เราก็เลยต้องขึ้นไปทำฝายบนภูเขา คือเป็นการชะลอน้ำในส่วนหนึ่งเป็นการกักเก็บน้ำในอีกส่วนหนึ่งและเป็นการสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ภูเขาให้กับป่า
ครับ
มันทำให้เกิด ไฟป่ายากขึ้น อันนี้ซึ่งเราทำกันมา ก็ตลอด ยี่สิบกว่าปี ที่เราทำก็ถือว่าระดับหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
จนประสบความสำเร็จ ณปัจจุบันนี้มันเป็นป่าเป็นเขาที่สมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ผมติดใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของป่าป่าภูเขา
ครับ
ท่านมีแนวความคิดมาจากไหนหรือว่าสมาชิกแนะนำหรือว่าตัวท่านเองคิดขึ้นมาเอง
ก็ประปาภูเขาก็เกิดจากการที่เรามีโอกาสได้ไป ไปดูงาน มีโอกาสได้ไปดูงานด้วยคือตัวผมนะเป็นเป็นผู้นำเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมีโอกาสได้ไปดูงานหลายๆที่
ครับ
ก็นำกลับมาประยุกต์ใช้ มาคุยกับชาวบ้านเออถ้าเราขึ้นไปกั้นฝายไอ้น้ำที่ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเอามาใช้ในประปาได้ไหมได้ความภูมิใจเลยเราทำได้ไงจากภูเขาหัวโล้นเราแงะ ตื่นเช้ามาเรามองไปวันไหนเราก็เห็นภูเขา คือทุกวันมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีมันมีการเปลี่ยนแปลง จากมองไปนี่เห็นเห็นหิน ถ้าหน้านี้จะไม่เห็นไม่เห็นต้นไม้จะเห็นหินขาวเลย พอหน้าแล้งนี่มองไปตอนไหนตั้งแต่เดือนธันวาจะเห็นควันไฟ เห็นเปลวไฟตลอด จนฤดูฝนพอทุกวันนี้ก็นี่นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นความภูมิใจลึกของเราแล้วไอ้ส่วนที่ได้ชาวบ้านได้ประโยชน์แล้ว ได้อยู่ได้กินได้มีแหล่งน้ำได้ ภูเขาป่าเนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่ง ประโยชน์ของป่าเนี่ยมันเยอะมาก ปัจจัยสี่ได้ จากป่าเกือบทั้งนั้นอาหารจากป่าเนี่ยเยอะแยะขนาดไหนยารักษาโรคได้จากป่าครับแหล่งน้ำเดี๋ยวนี้คนในหมู่บ้าน น้อยคนที่ออกไปทำมาหากินต่างจังหวัด ส่วนหนึ่งทำไปแล้วมันเลิกไม่ได้มันมันสนุก มันได้ความร่วมมือมันได้ความภูมิใจมันเห็นชาวบ้านได้ประโยชน์เราเป็นคนไทยก็น่าจะทำได้เราก็ทำไง ถึงเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่เราก็เออเราเราก็ทำได้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของของคนไทยเราก็เราก็ควรจะทำโดยที่ไม่ต้องไปบอกให้เฮ้ยต้องทำสิต้องทำสิ ไม่ต้องบอกแล้วเราทำเองเนี่ยถึงเวลาเรารู้เราควรจะทำ
กลุ่มรสตปทำเนี่ยก็ชมรมรสตปทำก็คือ ด้วยใจจริงๆฮะ
อืมครับ
ด้วยแรงกายแรงใจนะครับ
คือทุกครั้งที่เกิดเหตุ
ครับผม
กลุ่มเรานี่แหละ
ครับ
เป็นจุด เริ่มต้นแรกๆเลยที่เข้าไปลุยในพื้นที่
ครับ
ส่วนอื่นๆจะเห็นความสำคัญหรือไม่อย่างไรค่อยๆว่ากันไปแต่เราเนี่ยคือ
ครับ จุดแรกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ทำเพื่อหมู่บ้านเพื่อผลประโยชน์ของ
ส่วนรวม
บ้าน ส่วนรวมทั้งหมดครับ
อืม
ก็มีอะไรท่านก็จะเรียกใช้อยู่ตลอดก็ไปช่วยกัน
ครับ
ผมก็ทำด้วยความเต็มใจเนาะก็เราก็อาศัยว่า มีต้นไม้มีอะไรพอร่มรื่น พอทำมาหากินได้ในภูเขาอะไรมาก่อนมันเป็นป่าหัวโล้นใช่ไหมตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ป่าของเราก็รู้สึกว่าสมบูรณ์มา แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมีน้ำมีอะไรใช้ มาเป็นน้ำประปามั่งอะไรมั่งก็เมื่อก่อนมันไม่เคยมีเนาะเมื่อก่อนช่วงที่มันแล้งนะ
ครับ อืม ครับ
ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย ตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับป่าเนี่ยผมก็ภูมิใจที่ท่านประธานเนี่ยเป็นผู้นำที่ดีเนาะพาชาวบ้าน
นำความเจริญมาสู่หมู่บ้านของเรา
นำความเจริญ ใช่ครับผม
ภารกิจที่ท่านทำให้กับหมู่บ้านชุมชนของท่านณเวลานี้เนี่ยภารกิจไหนที่ท่านคิดว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุด
อ่าที่คิดว่าชาวบ้านได้ประโยชน์เราต้องเลือกตรงนั้นอยู่แล้วเลือกสถานที่เลือกอะไรให้เหมาะสมแต่ถ้ามาอยู่ในลำห้วยลำคลองนี่เราก็มี อย่างในอ่าอย่างในคลองเนี่ยเรา เราเลือกที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ก็คือเราต่อยอดจากตรงข้างบนเขาเราทำฝายเล็กแต่ข้างล่างเราทำฝายใหญ่
ครับ ครับ
ฝายใหญ่เนี่ยอ่าอย่างตัวที่จะพาไปดูนี่ก็ได้ประปาประปาให้กับหมู่บ้าน
ช่วงสุดท้ายครับท่านท่านสจ ผมอยากจะถามคำถามท่านว่า ท่านอยากจะให้ ประชาชนและก็เยาวชนที่ยังไม่มีส่วนร่วม กับองค์กรของท่านณเวลานี้เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับองค์กรของท่านอย่างไร
เราก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่วันนี้เราได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่คิดว่ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือน อ่าชุมชนในเมืองอะไรมากนัก ไอ้สิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยเราอยากให้มัน มัน มันถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่ง จะสามารถเรียกอะไร แตกหน่อต่อยอดเพื่อให้เด็กรุ่นหลังเยาวชนรุ่นหลังหันกลับมา คำนึงถึง ทรัพยากร ป่าไม้ทรัพยากรน้ำ แล้วก็ให้นึกถึงทั้งสองพระองค์ที่ว่าท่านดำเนินชีวิตมาด้วยความพอเพียง ท่านดูแลคนไทยมาทั้งชีวิตเราให้นึกถึงตรงนั้นแล้ว เราจะเกิดความภูมิใจเราจะเกิดความ อยากอยากทำเหมือนผมนี่แหละผมจริงๆผมไม่ได้มีต้นแบบอะไรมากมายเพียงแต่ว่า ในจุดหนึ่งที่มีโอกาสได้ฟังทั้งสองพระองค์พูด ทั้งสองพระองค์ ทำ เราก็เลยคิดอยากจะแบ่งเบาภาระ ของทั้งสองพระองค์ซึ่งเห็น ทั้งสองพระองค์ปาดเหงื่อนี่เราก็ เราก็เหนื่อยแทนแล้วแต่วันนี้เรามาทำเนี่ยตลอดระยะเวลาสิบยี่สิบปีมาเนี่ย ผมยังไม่เคยรู้สึกว่าผมเหนื่อย ยังไม่ได้เท่าธุลีของทั้งสองพระองค์ที่ทำมาเราเราคนไทยเราควรจะจะร่วมกันทำร่วมกันอนุรักษ์และร่วมกัน ถ่ายทอด และร่วมกันต่อยอด ภารกิจกิจกรรมกิจการของทั้งสองพระองค์ ไว้ให้ลูกให้หลานเรา ครับ